อย่าเพิ่งรีบซื้อบ้านถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูหลังนี้ ที่นี่โครงการบ้านปรัชญา นวมินทร์ เก้าสิบห้า เพราะที่นี่การันตีความคุ้มค่า วันนี้เราขอนำเสนออสังหาริมทรัพย์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ครบทุกฟังก์ชัน บนทำเลที่มีศักยภาพทาวน์โฮม สาม ชั้น โครงการบ้านใหม่แบบนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นสไตล์โมเดิร์นให้ความหรูหราทันสมัย ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร ให้คุณได้ออกแบบการใช้งานตามสไตล์ของคุณเอง กับ สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ เป็นบ้านที่ให้ความโปร่งโล่งสบาย ครบทุกความต้องการของครอบครัวยุคใหม่ ที่มาพร้อมกับ master bedroom ห้องครัว และห้องกินข้าว ที่ออกแบบ built-in มาแบบทันสมัย ให้ทุกจุดของบ้านดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น และสำหรับบ้านไหนที่มีของเยอะแนะนำเลยค่ะ มีตู้เก็บของอเนกประสงค์ให้แบบทุกจุด มีชุดโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่วางไว้ให้ ต้องบอกเลยว่ามุมนี้ดูเรียบง่ายสบายตาและดูให้ความอบอุ่นเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ มาในส่วนของห้องน้ำก็กว้างขวาง ในส่วนของบันไดนะคะ บันไดที่นี่จะไม่ชันค่ะ ขึ้นง่าย ห้องด้านบนในส่วนมุมนี้สามารถทำเป็นห้องซักรีดได้เลยค่ะ และถัดมาก็จะเป็นห้อง master bedroom เฟอร์นิเจอร์คือครบเลยค่ะ และก็มีห้องน้ำในตัวอีกด้วย ห้องนี้ก็จะมีระเบียงอยู่ที่ด้านนอกค่ะ จะสามารถมองเห็นข้างนอกได้เลย มี walk-in closet ให้ค่ะ บอกได้เลยว่ามุมนี้ผู้หญิงหลาย ๆ ท่านน่าจะชอบกันเยอะเลยค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บของได้เยอะ ห้องน้ำภายในตัวนะคะ ก็ยังกว้างขวางค่ะ จะเป็นโทนเรียบนะคะ มินิมอลมาก ๆ เลยค่ะ ให้ความอบอุ่นและดูสบายตามาก ๆ เลย และนอกจากนี้นะคะ โครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ เช่น ซี ซี ที วี รอบโครงการ มีคีย์การ์ด Access มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และภายในโครงการนะคะ ยังมีสวนหย่อมสีเขียวค่ะ ที่จะช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าอยู่ให้กับคุณด้วยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าห้องที่นี่ทุกห้องนะคะ ทุกคนคะคือน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เป็นบ้านที่บอกได้เลยว่าน่าอยู่มากๆเลยค่ะ การเดินทางที่นี่ก็แสนจะสะดวกค่ะ อยู่ใกล้ถนนหลัก ใกล้ทางด่วนและจุดเชื่อมต่อในการเดินทาง สู่ใจกลางเมือง แถมยังใกล้กับห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล และตลาดต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยง่ายขึ้นด้วยค่ะ หากคุณสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ